ดี๋ยวมาเสริมให้ครับผมนะ
ครับผมนะฮะ
นะ
วันนี้ก็ขอบคุณสถานที่นะฮะจากเป่าหกล้อนะครับผมนะฮะตรงนี้นี่เองนะฮะ
อ๋อนี่ร้านเปาหกล้อใช่ไหม
ครับผม อ่าใช่ใช่ใช่ตรงนี้เป่าเป่าหกล้อนะครับผมนะฮะก็อ่าอำนวยความสะดวกในเรื่องการใช้สถานที่ให้นะครับผมก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะฮะแล้วก็ขอบคุณเจ๊ไก่เจ๊ไก่นะ
ครับผม
ครับผมนี่ขาดไม่ได้เลย
ครับผม นะที่ให้ครับผมที่ให้พวกเรามา สร้างความสนุกสนานในงานนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำรงนะครับผมท่านบรรพตกำไรแก้วนะครับผมนะฮะก็เปิดโอกาสให้นะจัดงานดีๆนะมีกิจกรรมดีๆมาให้ร่วมสนุกสนานกันนะฮะแล้วก็มีรำวงด้วยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือรำวงย้อนยุคนะครับผมแล้วก็นะต้องการรถหกล้อนะครับผมก็ติดต่อกับเป่าหกล้อนะฮะ
ครับผม
ผมประชาสัมพันธ์ให้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมเอารถเข้าไปล้างนะ
นี่ครับผมนะรถที่สวยๆอยู่ข้างเวทีนี่ครับผมนะฮะ
ครับผมนะฮะ
เราก็นะไปรักกันมาจากร้านนี้แหละ
ผม ผมซื้อเข้ามา
อ๋อเหรอ
ซื้อเข้ามาจากตรงนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวขับรถให้ให้ล้างให้ด้วย
มีโปรโมชั่นล้างฟรีให้ด้วยครับผม
ครับผมนะฮะ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาจัดกันต่อ
นะฮะ
อ่ะชุดนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวสตาร์ทกันเลยในกับนักร้องสาวทีมงานเราต่อเลยครับผมนะฮะสาวนาหารัก
ครับ ครับ
นะฮะจัดให้ในจังหวัดลำปางกันก่อนเลยนะครับ กับสวัสดีสับทีมงานของสาวลมโชยด้วย
พบกับ ครับผมพบกับนักร้องผู้พิการทางสายตานะฮะ
โอ้ยไม่ใช่คนนี้
ฮะไม่รู้อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เห็นแว่นดำๆเหมือนเลย
แสบตา
แสบตา
กราบสวัสดีสับอบตเชิงครับผมน้ำพริกแกงเผ็ดที่อร่อยที่สุดในจังหวัดเพชรบุรีโอ้ในโลกเลยใช่ไหม
โลกครับผม ในโลกเลย
อ่า ชะเฮ้ย
สาวสนาทางน้องบ่มีไผมองมาจ้องมา ก็เลยอยู่เมืองอุบลบ่มีคนเมตตาจะเป็นสาวนา คู่กับบ่มี ต้องละมาทุ่มเทเนาะตั้งตาพอรอแฟนมาพอสักที ตั้งมีตั้งแต่มากลา ทำนาจนแค้นเป็นกลำหน้าบ่งามคือนางสาวไทยบ่มีไผจับจองเขาลดมองคำไป ตนละก็จนยากแท้ ไผบ่แลบ่ไกลไอ้ที่ซึกไม่อันได้ก็บ่หัน สามาองเทนองบุญมาพอแล้วต่อกับบ่ทัน นอนฝันและโมเดียวเศร้า นอนเหงาและโมเดียวขโม บุญหน่อยพอพอต้องกินน้ำตาสาวสนานา ดำ เหมือนเป็นคำจงพาคอยน้องคอยคนนั้น ไปสิมาก็มาที่ให้ที่นาเดียวให้ฟรีฟรี ให้น้องใจน้องสาวอย่าโมมาเอาและให้เฝ้ามาพี่ ฮันและมีกระเซินเลยหลดอายสนใจกระเซินมาหลดเจ้า น้องบ่เอาเลยเงินค่าดอก แรงเหรอ แรงใช่ไหม สาวสนาช่างน้องบ่มีไผมองว่าช่องมา มาเลยอยู่เมืองอุบลพอมีคนเมตตาแกเป็นสนา คู่แกบ่มี ทุ่งละมาทุ่งเทน้องตั้งตาเฝ้ารอแฟนมาพ่อสักที หลังมีตั้งแต่มากา ทำนาจนแค้นไปกลำหน้าบ่งามคือนางสาวไทยบ่มีไผจับจองเขาลดมองทำไป จนละก็จนยากแท้ ให้บ่เลบ่ไกลให้ติดสักใบ ได้ก็บ่หัน สามาองค์เทนมุนมาพอแล้วต่อกับบ่ทัน นอนฝันละโมเดียวเศร้าๆนอนเหงาละโมเดียวก็โม บุน้อยบ่พอ ต้องกินน้ำตา สาวสนานา ดำเหมือนเป็นคำจงพาคอยน้องคอยคนนั้น ให้สิมักก็มาที่ให้ที่นาเดียวให้บิบรี ให้ต้องใจน้องสาวอย่าโมมาเอาให้เฝ้ามาพี่ มันมีก็เสินเลยหลดอายสนเลยแต่ก็เสินมาหลดเจ้า น้องบ่เอาเลยเงินค่าดอก น้องบ่เอาเลยเงินค่าดอก
รำวงกันต่อครับผมเสียวไส้ครับผมนะฮะยาวบ้า
อ้าวต่อกันเลยในจังหวัดรำวงกันต่อนะครับผมนะอ้าววนจ้า ชาเฮ้ย
เสียวไตจริงๆคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที
แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที
จันเป็นดีนะแม่คุณเอ๋ยอาบอดเป็นละไมกีละตาทำไมน้องรักจึงเขียวจังเลยขาขาวๆก็พอไหว
เอาขาขาวๆก็พอไหว
บางคนขาลายแต่ไม่เอาไหนเลย
เฮ้ยชาเฮ้
เตียวไต่เต็มทนตามถนนตามถนนหนทางไม่ว่าสาวไม่ว่าสาวแก่แม่นา
ไม่ว่าสาวไม่ว่าสาวแก่ไม่นา
กันกระจังตามจากกระเปียบเลย
อาชอบเชอ
แท็กซี่อยู่ตามถนนพอมองขาดน้ำบนละชนกันเลยช่วยมันช่วยแต่เศร้าก็เพราะไอ้ขาขาวๆข้าก็เศร้าตามเคย
เฮ้ย เฮ้ย ชา
เตียวไต่จริงๆคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที
แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที
จันเป็นดีนะแม่คุณเอ๋ยอาบอดเป็นละไมกีละตาทำไมน้องดาจึงกินแนวจังเลยขาลูกสาวก็พอไหว
เอ้าขาลูกสาวก็พอไหว
แต่ว่าขาแม่ใจเลยไม่เอาไหนเลย
แม่ ไปเล็งลูกสาวเขาจะไปว่าแม่ยายอีกคนนี้
เตียวไต่เต็มต้นละตามถนนและตามถนนหนทางไม่ว่าสาวไม่ว่าสาวแก่แม่นา
ไม่ว่าสาวไม่ว่าสาวแก่ไม่นา
กันกระจางตามดักกระเปียบเลยแท็กซี่อยู่ตามถนนพอมองขาดน้ำมนต์เลยจนกันเลยช่วยมันช่วยแต่เศร้าก็เพราะไอ้ขาขาวๆข้าก็เศร้าตาม
ในจังหวะทวิตกันหน่อยครับผมโยกย้ายสายสะโพกกันสักนิดครับผมในจังหวะเก่าๆย้อนยุคกันสำหรับในช่วงนี้นะฮะ อาจัดให้ที่ไมค์ของสอลมโชยหน่อยช่วงนี้ ชะเฮ้ย
ค่ำคืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาวเมฆขาวพราวเรียงรายเห็นดาวเกลื่อนท้องนภาน่าใจหายคนรักใครและไม่หมายชื่อ ค่ำคืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอพี่เผลอกายเฝ้ายืนไรคนเกี่ยวก้อยแสนสาวสุดฝืนทนเฝ้ายืนกลืนน้ำตา โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหนโปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาแล้วพี่จะพาน้องโชว์ พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้สุมรักริงงอ ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม้ดึกโคยังร้องเพลงริงโอเรียกเธอ
โยกสบายๆสวยๆงามๆกันหน่อยสำหรับในช่วงนี้นะครับผม อ่ะพี่แป้นบิดหน่อยบิดซ้ายบิดขวาสักนิดหนึ่งชะบิดไม่ไหวเดี๋ยวจุก เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหนโปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาแล้วพี่จะพาน้องโชว์ พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้สุมรักริงงอ ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม้ดึกโค ยังร้องเพลงริงโอเรียกเธอ
เอ้าขยับกันไปขยับกันอีกครั้งครับผม ชวนชมกันต่อครับผมนะสามชา
ชอชชมละทมเลจะงามฟ้า แม่ยอดกันเลีย การดาละใยซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในแค่ถามน้องก็ยังจะถูกอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็ไม่เชื่อมอง หอมหวนชวนละดอมแม่แค่มอมมาชวนน้องเด่นดอ พี่เป็นคนจนหน้ามนเลยจะรักพี่ เจ้าช่อมาลีคนดีกลัวพี่อกตอมที่เป็นชาวสวนน้องจะชวนให้ชมให้พี่ฟันว่าเกียกว่าลาโท หนาวน้อยลอยลมไม่รักติดลมและจมน้ำจากตา โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชอน วังลมมือบอนวิ่งวอนอ่อนอ่อนปากหวานก็เป็นห้องเหินเขาก็เอาเงินบาทแม่คุณหุ่นหัวก็ยังมัวเลยมาสวยอายนานนานจนคิดถึงบ้านจริงๆละนะ เจ้าช่อชนชมและน่าดมชื่อชมแก้มอี พี่อยากจะชิมรอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอแต่รักกันลงเลยจะของจากเธอจะปั่นจะหวานเดียก็พาลาเบอ พออะไร นั้นบำลาจนเสือจนเสือเธอเด้อ จะมอง
อ้าวไปกันต่อครับผมนะฮะ เสียงเรียกชื่อหนุ่มไทยครับผมจัดให้พิเศษกับทีมงานของอ่า ป๋าดันครับผมนะฮะร้านผลไม้ด้วย
ยามเมื่ออยู่ห่างเธอและฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปลบก็เปิดข้างดุลมาถูกคนข้างกลับมานอนละเมอเปิดแต่จนจิตผวังนั่นคือความหลังเก่าเก่ารวมรักกัน อยู่ที่แดนแฟนแห่งเวียดนาม ตั้งแต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยพี่ภายพอ
เออใช่ใช่ใช่
สุดระทมตรมตรอมคิดถึงโทมยงทุกชั่วโมงยาม พี่ต้องทนเงียบเหงาทั้งเย็นและเช้าดวงจิตว่าความเอาวันทางวันคืนทางคืนยามจะนอนอาวรณ์เพ้อครวญถึงแม่สาวเวียดนาม คนงามของทหารหนุ่มไทย เอาวะ
เอาสิสู้สิเออ
หากได้เธอมาเคียงรวมหมอนนอเตียงละพี่คงสุขโข ถึงพี่จะอัวโตละพอมาโตเพราะน้องพี่ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหนเอาวันทางว่าคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องตัดพรากจากพี่ไป ขอพี่อยากให้อยู่ใกล้เธอ หากได้เธอมาเคียงรวมมานอนเตียงพี่คงสุขโข ถึงพี่จะอัวโตละพอมาโตเพราะน้องพี่ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหนเอาวันทางวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องปัดพรากจากพี่ไป ขอพี่อยากให้อยู่ใกล้เธอ
อ่ะสู้กันต่อที่หนึ่งงานเพลงครับผม รอน้องสิบสองเดือนครับผมนะฮะจัดให้สำหรับในชุดนี้ ยกเลยเจ้า
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยฟันตาไม่มาบ้านเรากุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดี น้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้ คนดีจะกลับเดือนมี นา นครเก่าก็สาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยแจ้งจานจบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้า เมษา หัวใจ ยังห่วงคอยจนลวงพฤษภา ทิ้งนุ่มบ้านนา คอยหามิถุนา ก็ผ่านเลยไป อย่างเดือนแปดมันน้อยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไปทำบุญวันเข้า พรรษา น้องคง ลืมสิ้นลืมไอเดีย กินละนะ น้องอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึ กันยา ไม่มี
เยอะเชอะ
ขึ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลายันพฤศจิกาคอยมาแลกปี วันเพ็ญไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงที่ยัง รักมาเรียนท่านว่าผ่านน้ำลองน้องพี่ไปลองเจ้าคงไม่กลับคืนบ้าน นา เรา
เราต้องสิบสองเดือนครับผมจัดให้นะกับด้านของพี่น้องพี่รักพันบกด้วยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณทุกท่านด้วยครับผมนะหมดชั่วโมงรอบสัปดาห์